ครับเราไล่มานะครับ ก็สูงแล้วตอนนี้ไล่สูงแล้วเห็นไหมนี่ดูจากตัวปูนะครับ ตอนนี้นะครับ ระดับน้ำนะครับโผล่มาเห็นไหม ระดับน้ำที่เราใช้นะครับ เราจะเติมข้างหลังหลังท่วมตัวปู ตอนนี้ปูนานะครับเขาหมอบไปเนี่ย อันนี้ยังไม่ท่วมเลย แต่เห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นการจำลองว่า ให้ปูนาเนี่ย เขาเข้าใจว่าตอนนี้ฝนตก แล้วฝนตกเยอะจนน้ำมันท่วม น้ำมันท่วมเพราะว่าตอนนี้น้ำมันไล่ขึ้นมานะจากขาขึ้นไปนะครับ จนจะท่วมตัวปูแล้วก็จนจะท่วมกับกระดองแล้วนะซึ่งมันก็อยู่ตามพื้นที่มันปกติของมันแหละเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวมันจะท่วมแล้ว อันนี้คือเทคนิคนะครับนะเทคนิคน้ำขึ้นน้ำลง แล้วก็เติมน้ำนะครับ ด้วยฝนเทียม อันนี้คือเทคนิคนะครับที่เราใช้ นะเทคนิคที่เราใช้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะ สวัสดีนะครับนะ ท่านใดที่สนใจนะครับในอาชีพนะ สนใจในอาชีพในการเลี้ยงนะครับ ปูนานะครับ หรือว่าทำอยู่แล้วนะครับ ก็อย่ากลัวอย่าอายนะครับ เข้ามาทักทายกันนะครับ เข้ามาทักทายกัน ผมเชื่อว่าความรู้เราก็แบ่งปันกันได้นะครับ ความรู้ก็แบ่งปันนะครับ ผมแบ่งปันให้ถามให้ก็คืออยู่